แฟนคลับน่ารักมาก ยืนเข้าคิวกันอย่างว่าง่ายนะคะพี่ก้อง เอ็นดู หนูคะ หนูตัวเล็กไปยืนหน้าดีกว่าเดี๋ยวหนูทางเราไม่เห็นนะคะ ตัวเล็กอยู่ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมีกล้องกลางของเราส่งรูปไปตามบ้านต่างๆให้นะคะ อย่าได้กังวล และรูปบนอัฒจันทร์ที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะมี พี อาร์ ส่งรูปให้ค่ะ ว่าทุกคนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับความอร่อยของเลใน LaysSmile ค่ะ อ่า Nadech World นะคะ กล้องเห็นเรา เราเห็นกล้อง แปลว่าคุณได้อยู่ในรูปนั้นนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนคะต้องขอประทานอภัยในความล่าช้านะคะ รบกวนกินเลก่อนนะคะ เพื่อให้อารมณ์ดีและก็ยิ้มแย้มกัน สมายมาคุยคิงค่ะไปก่อนสักครู่ Nadech กับ Yaya ก็จะไปหาค่ะ ขอบคุณมากกับ Nadech World ค่ะ ไปที่บ้านต่อไป Nadech Yaya .com เรียนเชิญค่ะ การจัดอันดับบ้านเกิดจากการ random จับสลากเอานะคะ ไม่มีก่อนนอกในใดนะคะคุณพี่ทางเราทำการจับสลากเอาค่ะ พี่คะ อันนี้คือบ้านที่สามแล้วนะคะ Nadech Yaya .com นะคะ หมดแล้วนะคะ Nadech Yaya .com นะคะ มองกล้องกลางค่ะ พี่ลายสกอตนะคะ อยากถ่ายรูปกับ Nadech Yaya ก็อย่าบัง Nadech Yaya นะคะ ไม่งั้นเราจะได้ group shot ที่มีแต่เพื่อนเราเองนะคะ ค่ะ เอ็นดูค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ้านต่อไปค่ะ เอ็น วาย Always นะคะ Nadech and Yaya ค่ะ เชิญเลยค่ะ เราจะมีกล้องกลางนะคะ ถ่ายภาพเก็บไว้ให้ค่ะ และส่งไปตามบ้านนะคะน้องๆ เดี๋ยว staff ของเราจะจัด blocking ที่ดีที่สุดให้นะคะ น้องๆ ว่าง่ายตาม staff ของเราไปเพื่อให้ทุกคนอยู่ในภาพนะคะ เอ็น วาย Club Standby อ่ะ อีกสองบ้านที่เหลือนะคะ ติดตามกิจกรรมในแคมเปญ LaysSmile ของเราได้นะคะยังเหลืออีก ห้า สัปดาห์นะคะภายในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่คุณจะร่วมกิจกรรมกับเราได้เพียงถ่ายรูปกับซองเลค่ะพี่ก้องแล้วก็แชร์ใน Facebook หรือ ไอ จี ก็ได้แล้วติด แฮชแท็ก LaysSmile ขอบคุณมากค่ะตามด้วย เอ็น วาย คลับ ดอท พันทิปค่ะ เอ็น วาย คลับ ดอท พันทิปนะคะ ตามเรามาค่ะ เอ็น วาย Club นะคะถ้ารู้ตัวว่าอยู่ในแถว เอ็น วาย Club เชิญเลยค่ะ คลับนี้มีผู้คนมากมาย เอ็น วาย Club มาให้หมดเลยค่ะ เอ็น วาย คลับ ดอท พันทิปนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนคะเหลืออีกหนึ่งบ้านเท่านั้นค่ะเราจะส่งคืน Nadech และ Yaya ให้กับพี่ๆค่ะฟอร์อเซกค่ะพี่พี่รับเลรสไหนกินเล่นก่อนไหมคะ ทางเราพร้อม standby ค่ะคุณพี่ เยาวชนรอสักครู่นะคะ มากค่ะกลับบ้านโอปอ ดอท คอม ไม่มีถ้าเราไม่มีใคร บ้านนี้คนหนาแน่นจริงๆ มองกล้องกลางนะคะ ขอบคุณมากค่ะและบ้านสุดท้ายอุรัสยาคลับ ดอท คอม ค่ะ อุรัสยาคลับ ดอท คอม เชิญค่ะอุรัสยาคลับ ดอท คอม นะคะ นี่บ้านสุดท้ายแล้วนะคะกับแฟนคลับที่มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ LaysSmile ในวันนี้ค่ะ น้อง Nadech กับน้อง Yaya อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่มาร่วมกันสร้างปรากฏการณ์นะคะและสนับสนุนเลมาตลอดค่ะที่ผ่านมา Nadech กับ Yaya เป็นตัวแทนของเลสมาเข้าสู่ปีที่หกแล้วนะคะและคู่นี้ก็สร้างรอยยิ้มให้กับพวกเราและคนไทยมาโดยตลอดค่ะ สำหรับรูปใดๆที่เกิดขึ้นนะคะเข้าไปตามใน ไอ จี ของเราได้ค่ะ search คำว่า Lay's Thailand Lay's มี S นะคะลูกค้า Lay's Thailand ค่ะหรือว่าเข้าไปใน Facebook ก็ได้ slash Lay มี S จำไว้มี Lay เราต้องมีอะไรคะ S